เรียบร้อย
part 2
หุ้ยตัวทั้งนั้นเฮ้ยเอเลนโด อะไรเตอร์ก็ไม่มี
เฮ้ย
ไม่มีอะไรเตอร์อะ
ตัวของพี่
ไม่มีอะไรเตอร์
อารา พี่มีตัวอะไรบ้าง
ไม่มี
มีแค่นั้นเหรอ
เฮ้ยอีชาได้ไหมวะเฮ้ยลืมไปเดี๋ยวมี skill หนีนี่วะไม่เอา ไม่มีอัน ผมเป็นก็ได้ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยดักหน้าเล่นชัยดักหน้าเล่นชัย ดักหน้าเล่นชัยดีกว่า เดี๋ยวคนวิ่งมา
แต่ตอนเริ่มเกมเรารีบกด ulti เลยใช่ปะ
นั่นดิเฮ้ยอีชาเดี๋ยวอีชาเดี๋ยวเฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวมันกลับไม่ทันเดี๋ยวกลับไม่ทัน เดี๋ยวกลับตัวไม่ทัน มาอัดคลิปไว้เลยแล้วกัน เผื่อไม่มีอะไรเผื่อไม่มี P2 โหเนี่ยไอ้นี่โคตรช้าไอ้ลิเนี่ยอย่างช้า
ดูกันด้วยว่าจะทาน
ไปแจ้งเตือน
ก็น่าจะคอกันคนเนาะแบบว่าแบบเรามาแกล้งอะไรอ่ะเดี๋ยว part หน้า
ล็อกใครไปไม่รู้
ไปเดี๋ยวชวนคนมา
ล็อกสกัด สกัดผม
ดูดิ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไป อย่าให้ไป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 อย่าให้มันไปอย่าให้มันไป มานี่มานี่มานี่ อย่าให้มันไปอย่าให้มันไปอย่าให้มันไป ให้ข้าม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 ไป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 
ล็อกล็อกล็อก
อย่าให้ไปเฮ้ยไปทางลัดเอออย่าอย่าอย่าไปไหนไปไหนไปไหน
โดนล็อกแล้ว
เฮ้ยไปไหน ไปไหนไปไหนไปไหน
เดี๋ยวลงรถข้างหน้ามันลงรถลงรถ
เออ ไม่ต้องไปไม่ต้องไป ล็อกเลยล็อกเลยล็อกเลย เออมัน
ไปไป
เร็ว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 มันมาแล้วมันมาแล้ว เอ้าเดี๋ยวทำไมขับรถนานจัง
รีบไป
ไม่ต้องไปอ่ะไม่ต้องไปอ่ะ
เดี๋ยวแล้ว ล็อกมันไว้ล็อกไว้
ล็อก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 
ล็อกก็ เบียน อันติ
ตีจะมาตีจะมาแล้วไปเลยไปเลยไปเลย แกล้งแกล้งแกล้ง เฮ้ยไปไหนไปไหนไป
เราจะลงไป
ไปไหน วงนี้ได้รับแรกเลยเนี่ยเพิ่งมา เออสมัยข้ามไปได้ด้วย เฮ้ยไปไหนไปไหน
ดึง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 ลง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 
ไม่ไปไม่ไปไม่ให้ไปเอ้ยมันไปไม่ทันไปไม่ทัน เอา มันเป็น
เออเออ สนุก
อากาศหัวร้อนออกเลย กินเกียร์นิดนึง
เออ
ตัวจับ
อย่างเงี้ย อะไรเตอร์สองตัว
เฮ้ยจับเฮ้ยจับคนไปคนสุดท้ายไหมจับคนสุดท้ายไหม เกียนคนสุดท้ายอ่ะ
เออ จับเรารีบจับเลย
เออเอาคนสุดท้ายคนสุดท้ายมาไหมคนสุดท้ายดีมาก คนสุดท้ายน่าแกล้งอ่ะ
สงสารสกัดอ่ะ
ยังไม่ได้เตือนใจแค่รอบเดียวคิดดู
เราอยู่ตอนนักเกม เฮ้ยตอนนี้มีอารมณ์ว่ะ
เฮ้ย <laughs> อัต เรียบร้อยอาต้ามาแล้ว
เอาไปด้วย
เล่น skin ไหนดีวะเล่น skin นี้ดีกว่า ชอบหมวก
มีตัวอื่นไหมมีตัวอื่นไหมมีตัวอื่นไหม
ไม่มีเลย มีซูเปอร์แมนแต่เล่นไม่เป็นคิดดู เฮ้ยโอเมนโอเมน ขัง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 สองขังสองเฮ้ยอารัมอารัมมืออารัมเฮ้ยอารัมเลยอารัมเลย ไหวแน่ไหวแน่ มาเกมที่สองมันจะต้องเกียร์เดี๋ยวแล้ว ทุกคนเดี๋ยววันนี้ดูเกมที่สองว่าจะเกมขนาดไหนนะครับไป มีหัวรถอะมีดึงมีทั้งดึงมีทั้งขังอะ
ผู้ติดตามไม่ถึง3,000อ่ะ ช่องมีคนดู
มา
รู้ป่ะพี่ต้องทำให้เสียงดังกว่านี้มันถึงจะมีคนดูเยอะๆเว้ยเชื่อผม
นั่นดิแต่เสียงบอลแค่เนี้ย <laughs> คิดดูโอ้โหแก๊ก แก๊กมันจะรู้งาน เฮ้ยแก๊กไม่ต้องจับนะแก๊กไม่ต้องจับ เฮ้ยจับเป็นด้าคนไหนดีวะ เฮ้ย
เออแพนด้าหน้าตับ
เฮ้ยคิวลินเฮ้ยคิวลิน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  คิวลินน่าสนอยู่
มาเซิร์ฟครับเดี๋ยวผมไปตาม
คิวเลนไม่ค่อยมี skill หนีไง ไหนคิวเลนอยู่ไหนคิวเลนอยู่ไหนคิวเลนอยู่ไหน
ผมจับใครได้ก็นี่นะเดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งกด skill นะเดี๋ยวผมกดก่อน
จับใครวะ
โอเคผมจับได้ผมจับซูก้าได้ เอาไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเอ้า
เฮ้ยลิปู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 โอ้ลิปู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 โอ้ลิปูลิปู ลิปู
โอ้คุณดาวนะ
โอ้จับลิปูจับลิปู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 อย่างนี้ลิปูไปเลยไปเลยไปเลย เฮ้ยลิปูไปแล้ว โอ้จับลิปูเลยกำลังไปอ่ะ
ได้จากมันไป
จับลิปูเลย
แล้วเต้ไปไหนอ่ะ
เออเต้ไปไหน
เอ้ย
<laughs> ไม่ต้องไป
เข้า
จับจับจับย้าย
มันมี
เฮ้ยมันมีล้างเก่งล้างเก่ง
เราคูดาวช้า โอ้ยไม่ได้ปวดอ่ะแต่ตานี้ตัดออกนะพี่โดนัทตานี้มันไม่ปวดเว้ย
เออ ไม่ให้ไปไม่ให้ไป ไม่ให้ไปไม่ให้ไป
มันไม่มีตัวที่แบบว่าแบบ ที่มันแบบว่าแกล้งแกล้งเยอะๆอ่ะ
เฮ้ยเอาขึ้นรถเอ้ยเอาขึ้นรถ ไปไหนไปไหน ไปไหน
ขึ้นรถด้วยกันดิ
ไม่ทันละ ไป
ไปไหนไปไหน
ไปไหนไปไหน
ไปซะ
ไปไหนไปไหน ไปไหน สงสารลิปโป้คิดดู
ตอนนี้ตัดออกนะพี่โดนัทมันไม่ได้ตอนนี้
แต่ว่าแกล้งลิปโป้กันคลิปนี้แกล้งลิปโป้ มาลิปโป้ดิ
เดี๋ยวไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
คือละเฮ้ยไม่ขึ้น สงสารลิปโป้อะ สงสารลิปโป้จัดเอาดิได้ที่สามเฉย ที่สามตรงนั้น
ตาที่แล้วตัดออกนะตาที่แล้วไม่มัน
มันอยู่มันเดี๋ยวจะจับลิปโป้อะอย่าให้มันเข้าที่ใจ
เล่นเกนชินไหม
ไม่
กำลังครับเอ้ยอะไรเออ
ทำไม
เราไม่มีอะไรวะเฮ้ยเอเซนก้าเอเซนก้าเรียบร้อย
ไม่มีอะไรนะ
มีตัวอื่นไหมมีตัวอื่นไหม
ไม่มีอ่ะ ตัวปอดเด็กโอมาโอมาน่าจะไหวแต่ไม่ไหวสตันน้อย เอเซนก้าก็ได้ มันแน่มันแน่ จับคู่สุดท้ายจับคู่สุดท้ายดีกว่า แต่เกมหน้าเล่นแบบ
จับ แล้วฝากบอกจับแล้วฝากบอก
จะเอาแบบช็อตจับคนเดียว ก็คืออยากให้มันเข้าลิ้นชัยอ่ะคิดดู ปั่นคลิปแรกปั่น มา ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาเอาสักเซนกะมาลงแรงเพื่อลงแรงมาเล่นในหมวดนี้ดู <laughs> มันปั่นแน่ๆคิดเดิมปั่นแน่ๆ แต่ละตัว คือแต่ละตัวนี่มันน่าจับทั้งนั้นเลยอะ จับคิวเรนนี่ไง
ติดรอไปเนี่ย
อุ้ยโอเมน
มามามาเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวผมรอแค่ได้สักตัวแล้วพี่ค่อยถ่ายออกไปนะ
โอเคเดี๋ยวขอแช่แข็งสักตัวหนึ่งอะ ซูเมน
ไทยไทยจะออกเออ
<laughs> แช่แข็ง
สตาร์ทอีกสตาร์ทอีกเออ
แช่แข็งแช่แข็ง
มาขึ้นมา
ไปเฮ้ยได้บูทมา
เราต้องไม่ลงมาลงมาเราต้องรอเราต้องเรียงเราต้องกวนไอ้ด้วงเว้ย
<coughs> ไอ้ด้วงกำลังมาใช่ไหม พอดีด้วง ไม่มีไถนะไม่มีไถ
โอ้ โหจบแล้ว ขึ้นรถเลยขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหน เฮ้ยดักด้วงไงดักไอ้ด้วงดักไอ้ด้วงอย่าให้ไป เฮ้ยดักตรงนี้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  มาแล้วมาแล้ว
มันติดคือมันติดคือ
เฮ้ยไปไม่ได้ โอ้หนึ่งสตัน
มีรถไหมมีรถไหม
ไม่มีเฮ้ยโอ้อีกนิดเดียว เอาเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ผมมีนี่ไหม ดักไอ้ด้วง
มาตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ไม่มีไถนะไม่มีไถ เออรถไปก่อนเลยเรา จะแข่งเหรอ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 เฮ้ยไปไหนไปไหน จะแข่งไง จะแข่งเหรอจะแข่งเหรอ ไปจะตัว เฮ้ยไปแล้ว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  เฮ้ยเพื่อนมันในนี่ใช่ไหมเพื่อนมันช่วยเพื่อนมันช่วยรีบไปรีบไปเหรอ ผมรู้
วิ่งกันเลย
ผมรู้เดี๋ยวมันขับรถตาม เรียบร้อย ราคาเป็นใจ ที่สี่
เมื่อโอมรีบอะแดปเตอร์ใหม่ได้แล้วนะ
ขอตัวดีๆก็ได้
เอาดูดีๆค่ะ
เฮ้ย เจอซายุป่ะจับซายุดีกว่า เฮ้ยจับซายุดีกว่า โอ้โหตัวมันเป็นหน้าดีอย่างนั้นเลย ล็อกซี่เฮ้ยบอดัมบอดัมบอดัม บอดัม
ไม่บอดัม บอดัมมันจับยากบอดัมอ่ะ
เฮ้ยบอดัมบอดัมบอดัม
บอดัมไม่ได้
บอดัมบอดัมบอดัม
เออได้อยู่พี่ผลักมาให้ผมแล้วผมก็จับแล้วผมก็ออกไปแล้วผมก็เลี้ยงออกเออได้ได้
เฮ้ยได้ได้ได้ มีวอลร้อนนะมีวอลร้อนนะ เฮ้ยเราก็มีล็อกซี่นะแต่ไม่เอาดีกว่า
พี่เอาล็อกซี่มาดีกว่าพี่เอาล็อกซี่มาให้หน่อยขอนะขอนะขอร้องละ
เฮ้ยเอาบอดัมเดี๋ยวไม่บอดัม
เอาล็อกซี่ให้หน่อย
บอดัมได้ไหมบอดัม
เอาล็อกซี่ให้หน่อยเออไม่ต้องแบบนั้นแหละ
ล็อกซี่ผมไม่เอาละ
บอกเลยปั่นแน่ๆพี่อัดรีบเปิดมาแล้วรีบกด ulti เลยนะเดี๋ยวผมจะรอพี่กด
เค
ulti ก่อน
ถ้าเกมนี้มันเดี๋ยวลบคลิปออกเลย
ตีรัวๆเลย
มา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  มา
ล็อกซี่ ได้ไหม
ไม่ได้เลยไม่ได้ตัวนึง ให้มันเดือดให้ไอ้ซุปมันเดือดไอ้ซุปเดือด จงหนืดจงหนืดจงหนืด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 แล้วหนืดแล้ว เอาซุป
ขึ้นรถขึ้นรถ
เฮ้ยไปไหนวะ
โอ้ตอนนี้ไม่ได้ว่ะตอนนี้ตัวไม่อำนวย
เฮ้ย มันไหนเนี่ยมันกำลังนี่มันกำลังนี่โอเค
ซุปรอรอซุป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 
เราซุปเรา
รอซุปเลย
ไม่เอาชนะไม่เอาชนะไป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 เยี่ยไม่เอาไม่เอา เพื่อแมนซุปเปอร์แมน เอามันล้างมันมีล้างโอ้ ไม่ไหว
โอ้จบเลย
คลิปนี้ไม่เอาคลิปนี้ไม่เอาคลิปนี้ไม่เอา
จับตัวละครมันไม่ดีอ่ะ
แล้วเอาดับบอดัมมาก็ดีแล้ว ล้างเหรอไม่ให้ไป ไปจะไปมีล้างนี่หว่า
เฮ้ยเรามาให้ช้างไปก็ได้ ให้ช้างมันล้างเสร็จก่อนเดี๋ยวมันล้างไปแล้วเห็นปะ
ลากเราได้ด้วยเพิ่งรู้ อย่าให้ช้างเข้าใจอย่าให้ช้างเข้าใจ มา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 
รักรักรัก
เฮ้ยมันมีนี่มันมีนี่เฮ้ยไปดูเลย มันเข้าใจไม่ทันหรอก หมดเวลา เกมนี้ไม่มันเลย เกมนี้ไม่มัน
แต่คลิปนี้มัน